Hi everyone วันนี้จี้มีวิธีสอนการถ่ายรูปลง IG นะคะ Disclaimer นะคะ ไม่ใช่ professional แต่ว่าก็จะมาโชว์ให้ดูว่าปกติถ่ายรูปยังไงนะคะ อันดับแรกเลยสำคัญที่สุด lighting ต้องดีนะคะ อันนี้ถ้า lighting ดีนี่คือมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ แต่ว่าที่บ้านเนี่ยเราก็ต้องหาว่ามุมไหนเหมาะที่สุดในการถ่ายรูปเนาะ แล้วจี้ก็จะเลือกเหมือนกับว่าหนังสือหรือ magazine เล่มหนึ่งอะค่ะมาวางเป็นแบบ base ถ้าจะถ่ายรูปแบบ flat lay เนาะ ก็จะมี 2 อันที่ใช้บ่อยๆ ก็คือ magazine แล้วก็หนังสือที่สีสันสดใสใช่ไหมคะ วันนี้ก็จะมาถ่าย hair oil นะคะที่ใช้อยู่ แล้วก็จะมีตัว eye cream แล้วถ้า product มันสีคล้ายๆกันนะคะ มันก็จะทำให้รูปสวยขึ้นเนาะ ก็เป็นอย่างนี้ บางครั้งถ่ายแค่นี้จริงๆก็สวยแล้ว แต่ว่าถ้าอยากจะเพิ่มมันนิดๆหน่อยๆที่ไม่เกี่ยวกับ product นะคะแบบเป็น prop อะไรก็จะแบบเพิ่มต่างหูไม่ก็กิ๊บอะค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้ที่เอามา แล้วปกติเวลาที่หา prop ก็จะหาที่แบบ Shopee นะคะ ก็จะซื้อตัวนี้มาด้วย ก็จะมาวางเรียงกันนะคะ ว่าแบบเอ้ยถ่ายมุมไหนสวยสุดเนาะสำคัญที่สุดคือถ่ายให้มันเยอะที่สุดแล้วค่อยไปตัดต่อ edit กันนะคะ นี่ก็จะถ่ายมุมแบบอย่างนี้มุมบนเนาะ แล้วก็จะถ่ายแบบมุมล่างอย่างนี้ด้วยค่ะ แล้วแต่ว่าอยากได้ product แบบไหน ถ้าสมมติจะใช้มือตัวเองในการเป็น prop อะค่ะ ก็จะใช้ tripod ด้วยเนาะ ก็จะถืออย่างนี้แล้วก็ถ่ายเอา เพราะว่าถ้าสมมติใช้แบบ product shot แล้วที่มีมือแล้วถ่ายเองมันบางครั้งมือมันสั่นนะคะ ก็เลยจะใช้ tripod ช่วยด้วย แต่ว่าถ้าเป็น flat lay แบบนี้ก็จะถ่ายแบบนี้เลย มี prop คล้ายๆกัน แล้วก็ถ่ายแบบนี้ แล้วก็จะกดซูมเข้ามาให้เห็นแค่ product แล้วก็ไม่เห็น background สีขาวข้างหลังค่ะ ก็จะ tips ก็จะประมาณนี้ แต่งรูปตลอดเลยค่ะ เพราะว่าถ้าจะคุมโทนใช่ไหมคะ ที่ก็จะใช้ฟิลเตอร์เดิมตลอดใน VSCO อะค่ะ ก็จะใช้อันเดียวตลอดแล้วก็ค่อยปรับแสงเอา ฟิลเตอร์ที่ใช้คือ C3 นะคะ อันนี้แอบบอก ปกติก็มันก็แล้วแต่รูปเนาะแสง แต่วันนี้ก็จะใช้ประมาณที่ level 4 นะคะของ C3 เสร็จทีนี้เราก็จะดูว่าภาพองค์รวมเนี่ยมันมีสีอะไรที่เราอยากให้เด่นที่สุดนะคะ ก็จะไปตรงที่ HSL นะคะ แล้วก็ไปปรับสีแดงให้เข้มขึ้น สีแดงให้อ่อนลงประมาณนี้นะคะ feed ที่มันจะออกสีแบบ warm tone นะคะ ก็จะปรับตัว warm tone ให้แบบเข้มขึ้นนิดนึงด้วย เสร็จแล้วนะคะก็จะดู overall image ก่อนว่ามันโอเคไหม นี่คือเหมือนกับ draft รอบแรกนะคะ ก็จะไปใส่ไอตัวแบบ feed planner นะคะ ว่าเหมาะกับแบบภาพอื่นหรือเปล่า แล้วค่อยกลับมาปรับใหม่อีกที ใช่ ก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วนี่ก็คือทิปของเจมี่ในวันนี้นะคะ ที่อยากมาแชร์นะคะ ที่สำคัญนะคะ คือไม่ต้อง perfect หรอก ถ้าอยากลงอะไรก็ลงไปนะคะ จริงๆแล้ว ก็ฝากติดตามเจมี่ใน Vogue Beauty Thailand ด้วยนะคะ Bye!